บ้านไร่อุ่นไอรักตอนที่ 13 ค่ำคืนเงียบสงัด ณ ไร่กลางตะวัน มีเพียงเสียงสายลมแผ่วๆ พัดพายอดไม้ให้ไหวเอื่อย และเสียงจิ้งหรีดที่ส่งเสียงราวกับจะขับกล่อมให้ทั้งไร่เข้าสู่นิทรา ทว่าภายใต้หลังคาบ้านไม้หลังใหญ่ แสงสลัวจากโคมไฟ หัวเตียงยังคงส่องลอดผ่านบานประตูไม้มาอย่างเงียบงัน บ่งบอกได้ว่าภายในห้องนอนนั้น ยังมีใครบางคนที่ยังไม่หลับไหล หรือบางที ทั้งคู่ก็อาจจะยังไม่ตื่นจากความฝันบางอย่างก็เป็นได้ มึนหัวจัง มันคือความฝันใช่ไหม นาย ผมก็คิดว่าใช่นะคุณ ละเมอแน่ ตอนนี้เราสองคนกำลังละเมออยู่แน่ๆ กลับสิ กลับไปที่นอนของตัวเองสิ มัวฝันอะไรถึงอยู่ในห้องนอนห้องนี้ คืนไม่รีบตื่นจากฝันเดี๋ยวก็โดนแม่เสือสาวยัดกรรไกรทิ่มพุงเป็นรูหลอกพ่อเลี้ยง ที่กำลังตกอยู่ในสภาพสลึมสลือต่างกัน พยายามสั่งให้ตัวเองลุกจากเตียง เก็บผ้าผ่อนของตัวเองเดินโซเซออกจากห้อง ทิ้งให้พิมประภานอนตาปรือ เมื่อมองเพดานด้วยอารมณ์ที่ทั้งวาบหวามและสับสน ฝันอะไรกัน มันจะรุนแรงเหมือนจริงได้ขนาดนี้กันนะ ยายพิมพ์ ตื่นสิ ยายพิมพ์ ตื่นเดี๋ยวนี้นะ หลังจากเหม่ออยู่นาน เธอก็ลุกขึ้นนั่งได้สำเร็จ ใช้แรงของตัวเองที่ยังมีหลงเหลืออยู่ ดึงจัดชุดพื้นเมืองให้เข้าที่เข้าทาง หวังจะออกไปหาหมวดพิทักษ์แล้วออกไปสืบหาข่าวต่ออย่างที่ตั้งใจไว้ ทว่าทั้งอาการสลึมสลือบวกกับความเหนื่อยล้าปวดเมื่อยไปทั้งเรือนร่างทำให้พิมประภาเดินไปถึงแค่ประตูห้องนอน ก็ลงกลอนมันจนแน่นหนาแล้วเดินกลับมาทิ้งตัวลงนอนอีกครั้ง เวลาสายของอีกวัน พิมประภาก็ดีดตัวลุกขึ้นนั่งอีกครั้ง ทว่าเพราะเธอนอนหมิ่นจนชิดขอบเตียงแล้วลุกพรวดขึ้นอย่างกระทันหันทำให้เธอพลัดตกลงไปนั่งก้นจ้ำเบ้าอยู่ที่พื้น อะ โอ๊ยเจ็บระบมไปหมดทั้งตัวเลยวิ พิมประภาบอกกับตัวเอง นั่งทบทวนถึงเหตุการณ์เมื่อคืน ภาพไม่ได้ตัดเพราะความมึนเมา แต่พิมประภาต้องใจเต้นตึกตักเมื่อนึกถึงความฝันที่ผ่านมา ชั้นใน ชั้นในของฉันล่ะ พิมประภาตกใจเมื่อเอามือทาบทรวงอก แต่พบว่าตัวเองโนบรา พยายามสำรวจก็ยิ่งรู้สึกอึ้ง ที่ข้างในชุดพื้นเมืองยาวคลุมลงมาถึงเข่ามันโล่งจนน่าใจหาย พิมประภามองไปก็เห็นว่าชั้นในทั้งสองชิ้น มันตกอยู่ข้างเตียงนั่นแหละ เท่านั้น เธอก็รีบวิ่งเข้าไปยืนอึ้งในห้องน้ำอย่างทำอะไรไม่ถูก ใช่ไหม ไม่ใช่มั้งยายพิมพ์ ถ้าไม่ใช่แล้วทำไมถึงเปลือยล่ะ หรือว่าเราละเมอจนแก้ผ้าตัวเอง ใช่ ต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆ ฉันนี่มันไม่ได้เรื่องเลยจริงๆ พิมประภาคิดจนตกผลึก ก็รีบอาบน้ำแล้วออกมาเปลี่ยนเสื้อผ้า มโนว่าความระบมไปทั้งตัวมันเป็นเพราะเมื่อคืน เธอออกแรงเดินและเต้นมากเกินไป รวมกับที่ตกเตียงจนก้นจ้ำเบ้าทำให้รู้สึกว่าส่วนล่างมันถึงได้รู้สึกไม่ปกติเท่าไรในตอนนี้ เธอแน่ใจอย่างนั้น เพราะหันไปมองที่ประตู แล้วเห็นว่าเธอลงกลอนจากทางด้านในไว้ อย่างแน่นหนา ไม่มีทางที่คนข้างนอกจะมุดเข้ามาหาเธอได้แน่ๆ ฝ่ายพ่อเลี้ยงเองก็ตื่นก่อนพิมประภาได้ไม่นาน เขาลุกขึ้นมานั่งคิดทบทวนถึงเมื่อคืนด้วยอาการแทบไม่ต่างกันมันละเมอจนแก้ผ้าแก้ผ่อนอะไรแบบนี้กันนะ ไอ้ตะวันเอ้ยดีนะ ที่คุณพิมพ์เธอยังไม่ทันตื่นแล้วเดินออกมาเจอ ไม่งั้นเจอสวนไส้แตกแง่ๆพ่อเลี้ยงรีบสวมใส่เสื้อผ้าที่หอบหิ้วออกมา แล้วนั่งใจสั่น เขานึกไปถึงฝันที่แม่เลี้ยงพิมประภากับเขา ใกล้ชิดและสนิทสนมกันเหมือนคู่สามีภรรยาอื่นๆ ด้วยความยินยอมพร้อมใจกันทั้งสองฝ่าย เขาบอกไม่ถูกว่ากำลังรู้สึกอย่างไรกับความฝันนั้น เพราะหญิงสาวที่ดูสดใสและขี้วีนทว่าในจินตภาพ เธอทั้งออดอ้อนและโอนอ่อน ยอมให้เขาทำอะไรได้ตามที่คู่รักพึงกระทำต่อกันบนเตียง ได้อย่างไม่อิดออดเลยสักนิด แถมเธอยังช่วยเขาถอดเสื้อผ้าให้เขาด้วยซ้ำ เสียงเคาะประตูของป้าจูเหมือนระฆังหมดยก ทำให้ทั้งพิมประภาและพ่อเลี้ยงรู้ตัวว่าตอนนี้คงจะเป็นเวลาสายเต็มที พิมประภารีบทำธุระแต่งตัวแล้วลงมารอที่ชั้นล่าง ส่วนพ่อเลี้ยงเองเมื่อเห็นว่าทางสะดวกก็รีบเดินเข้าไปอาบน้ำทันทีเช่นกัน งานนี้คนที่รู้ดีที่สุดคือป้าจู ที่เป็นคนรีบเข้ามาจัดการเปลี่ยนผ้าปูที่นอนและผ้าห่มให้ใหม่ ป้าจูมองสภาพของผ้าปูที่นอนที่เหมือนผ่านสงครามโลกมา แล้วก็ถึงกับยิ้มไม่ยอมหุบเตรียมส่งข่าวดีไปให้ญาติของทั้งสองฝ่ายรับรู้โดยเร็ว เป็นอะไรหรือคุณ เห็นนั่งบิดไปบิดมานานแล้วเปล่าเป็นอะไร แค่เมื่อคืนคงเต้นสนุกเกินไปเลย ปวดเมื่อยนิดหน่อยเท่านั้นเอง พิมประภาตอบโดยไม่มองหน้า ทว่าสายตาเผลอมองที่อกกว้างแล้วมโนถึงภาพฝันสุดวาบหวามจนใจเต้นตึกตัก ฝ่ายพ่อเลี้ยงเองก็ประหม่าแต่ยังพยายามทำเสียงให้เป็นปกติ สายตาเผลอลอบมองอีกฝ่าย ก็ให้นึกไปถึงความอ่อนหวานของเธอที่ชัดเจนในความฝันแล้ว หายใจไม่ทั่วท้อง มันคือความรู้สึกดี แต่ดีแบบที่พ่อเลี้ยงไม่อยากให้มันเกิดขึ้นจริง เพราะรู้อยู่แก่ใจว่าตัวเองมีคนรักอยู่แล้วทำให้พ่อเลี้ยงต้องหาทางเร่งให้พิมประภายอมถอนทัพกลับกรุงเทพให้ไวที่สุด คุณ ผมเลี้ยงต้อนรับกันแล้ว ต่อไปก็ถึงเวลาแล้วนะที่คุณจะต้องเรียนรู้งานของไร่เรา นายหมายความว่าไง ฉันไม่เข้าใจ ก็หมายความว่าทางไร่ของเรา ทุกคนมีหน้าที่ที่ต้องทำ รวมถึงผมกับคุณด้วย พ่อเลี้ยงขยายความทำสีหน้าเคร่งขรึม ฉันเป็นแม่เลี้ยงของที่นี่ มีหน้าที่ต้องทำอะไรบ้างล่ะ ลองบอกมาสิ เป็นแม่เลี้ยงก็ต้องควบคุมไร่ได้ เวลาที่ผมไม่อยู่ไงคุณ แต่ก่อนจะควบคุมได้ก็ต้องเรียนรู้ทุกอย่างก่อน ถึงจะสั่งคนอื่นได้ เริ่มจากวันนี้เลยละกัน หลังจากกินข้าวเสร็จ คุณก็ตามผมเข้าไร่ด้วยกันเลยนะ หาวันนี้เลยเหรอ แต่ว่าฉันยังปวดเมื่อยตัวอยู่เลยนะ ไม่ต้องพักหรอกคุณ ไออาการปวดเมื่อยเนื้อตัวจากการเต้นการเล่นสนุกของคุณตอนนี้ มันจะเทียบไม่ได้กับสิ่งที่คุณต้องเจอต่อไปหรอกครับ คนไร่คนสวนมีวิถีหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินกันเป็นปกติอยู่แล้ว ถ้ารอคุณหายปวดแล้วเริ่มทำงานมันก็ปวดเมื่อยเหมือนเดิมทุกวันอยู่แล้ว เอาแบบนี้ละกัน วันนี้ผมจะให้คุณไปฝึกงานที่แปลงดอกดาวเรืองที่กำลังเก็บส่งละกัน งานง่ายที่สุดแล้วล่ะ ได้สิ แค่เก็บดอกไม้จะยากอะไร พิมพ์ประภามโนถึงภาพในหนัง ที่นางเอกหยิบดอกไม้นั่นนิด นี่หน่อย ใส่ตะกร้า มันดูไม่ได้มีอะไรที่ต้องกลัวเลยสักนิด เวลาใกล้เที่ยงในไร่กลางตะวัน เป็นอะไรไปครับ พ่อเลี้ยง ต๊อดเห็นนั่งเหม่ออยู่นานแล้ว ถ้าเรื่องค่ายาดองของเจ๊เดือนน่ะ ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมต่อรองมาได้ ลดราคาลงมาหลายร้อย เดี๋ยวสิ้นเดือนค่อยรวบยอดจ่ายครับ โถไอ้ต๊อด เรื่องยาดองอะไรนั่นมันไม่ใช่สาระอะไรเลย ตอนนี้ข้ากำลังคิดว่าจะส่งเองไปที่ไหนดีต่างหาก พ่อเลี้ยงจะส่งต๊อดไปดูงานหรือครับ ส่งไปไกลๆหู ไกลๆตาเฉยๆนี่แหละ ขืนยังไม่ไปทำงานของตัวเอง รับรองว่าถูกเตะส่งออกจากไร่แน่ พ่อเลี้ยงวีนจนไอ้ต๊อดต้องรีบเพ่น เขาหันไปมองแม่เลี้ยงที่อยู่ในชุดเสื้อยืดสีขาว กางเกงยีนเอี้ยมขายาว ที่ยืนตากแดดโดยไม่ได้สวมหมวกอยู่ไกลๆ แล้วยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ตะโกนสั่งเสียงดัง รีบเด็ดสิคุณ หมูอู้อยู่ทำไม รีบทำให้สุดแรงที่มีจะได้รู้ว่าทั้งวันคุณเก็บได้เท่าไหร่ เวลาสั่งงานคนงานน่ะจะได้คำนวณถูก พิมพ์ประภาคิดผิดถนัด เพราะตอนนี้ทั้งแปลงดอกดาวเรือง มีเธอยืนอยู่แค่คนเดียว เธอถูกพ่อเลี้ยงสั่งให้ใช้กรรไกรตัดดอก แล้วเดินเอาใส่ไว้ในถังโฟมที่ปูรองด้วยน้ำแข็ง เพื่อรอส่งขายในเช้ามืดวันพรุ่งนี้ คิดจะแกล้งกันเหรอไอ้กะล่อน ฉันไม่ยอมแพ้หรอก เมื่อได้ยินเสียงตะโกนสั่ง พิมพ์ประภาก็กำมือแน่น เธอทั้งร้อนและคันจากฝุ่นที่ผสมกับเหงื่อที่ชุ่ม จากการพยายามทำตามคำสั่งของพ่อเลี้ยง ด้วยทิฐิของเธอเอง แม้ว่าจะยืมหมวกจากพ่อเลี้ยง แต่เขาไม่ยอมให้ แม้จะแกล้งให้ตนเองต้องทำคนเดียว แต่ระดับพิมพ์ประภาเธอจะไม่ยอมอะไรง่ายๆ อยู่แล้ว ดีละครั้งที่แล้วเมาจนพลาดทำไม่สำเร็จ อย่าให้มีโอกาสนะ แม่จะยัดยาโดบให้กินกับคุณหวานทั้งห่อเลย พิมพ์ประภาบ่นอุบอิบสายตา เหลือบมองหาพ่อเลี้ยงจอมกะล่อนอย่างไม่สบอารมณ์ ทว่ากลับมองไม่เห็นแม้แต่เงา แม่เลี้ยงไปยืนทำอะไรในแปลงดาวเรืองจ๊ะ เสียงคนงานหญิงที่เดินผ่านมาร้องถามทำให้พิมประภาหันไปตอบด้วยท่าทางเหมือนนางงาม แม้ว่าจะกำลังรู้สึกเหมือนกำลังจะเป็นลมมาเก็บดาวเรืองขายจ้ะ จะทดลองดูว่าทั้งวันจะเก็บได้มากแค่ไหนกัน แม่เลี้ยงจ๋า ดอกดาวเรืองน่ะ ปกติเขาจะออกมาเก็บกันตอนบ่ายแก่ๆ ถ้าเก็บตั้งแต่ตอนนี้มันก็จะเหี่ยวจนขายไม่ออก ตอนนี้เขาไปนั่งพักก่อนเถอะ แม่เลี้ยงคงเข้าใจอะไรผิดแล้วแน่ๆ ขอบใจนะจ๊ะที่บอก แล้วตอนนี้เธอเห็นพ่อเลี้ยงไหมว่าอยู่ที่ไหน เมื่อพิมประภารู้แน่ชัดว่ามันคือการกลั่นแกล้งก็รีบถามหาพ่อเลี้ยงจอมกะล่อน เธอมองดอกดาวเรืองที่เด็ดมา เริ่มเช้าแดดจริงๆอย่างที่คนงานบอก แล้วก็อยากลงไปนอนดิ้น ไม่สิ ตอนนี้อยากตบให้พ่อเลี้ยงลงไปนอนชักดิ้นมากกว่า ฝ่ายพ่อเลี้ยง หลังจากเห็นว่าถึงเวลาใกล้เที่ยง ก็รีบขับรถบึ่งไปที่ไร่กำนันเข้ม เขากะว่าจะไปขอฝากท้องกับหวานใจให้หายคิดถึง แล้วค่อยเอาข้าวกล่องไปฝากพิมประภาพอเป็นพิธี เขาผิวปากอย่างอารมณ์ดีคิดว่าแผนการร้ายที่ตัวเองคิด น่าจะปิดเกมได้ภายในไม่กี่วันแน่ๆ ใจแข็งไว้นะพ่อเลี้ยง อีกเดี๋ยว ถ้าเธอยอมกลับไปฉันจะยอมชดเชยให้เอง เขาคิด เมื่อเผลอนึกไปถึงสภาพของแม่เลี้ยงที่ถูกหลอกให้ทำงานกลางแดดที่ดูว่าวันนี้จะร้อนกว่าทุกวัน แต่แม้ว่าจะพยายามทำใจให้แข็งสักแค่ไหน เขาก็ถอนใจยาวเหยียบเบรก แล้วรีบหักรถกลับไปที่ไร่อย่างกระทันหัน ว่าไงคะพ่อเลี้ยงไม่ว่าอะไรนี่ครับคุณ พอดีเมื่อครู่วนไปหาสัญญาณมือถือมา คุยธุระเสร็จก็รีบกลับมารับคุณนี่ไงล่ะ หรอคะ พิมประภาที่นั่งหลบแดดอยู่ที่โคนต้นไม้ หอบหายใจถี่ด้วยความเหนื่อยและร้อนจนเหมือนจะเป็นลม เธอพยายามซ่อนความโกรธเอาไว้ ปั้นยิ้มหวานรอจนอีกฝ่ายเดินเข้ามาใกล้ก็ลุกพรวดขึ้นยืน เผยอะไรบางอย่างที่ซ่อนไว้ด้านหลังออกมาถือด้วยแววตาที่บ่งบอกถึงความโกรธอย่างที่สุด เฮ้ยคุณ อย่านะ เลี้ยงหยุดกึก แล้วก็เตรียมจะหันหลังหนี ทว่าสายตาสังเกตเห็นบางสิ่งก็ทำให้ลังเล ภาพของพิมประภาที่ทำท่าจะวิ่งไล่เหมือนคราวก่อน แต่ขาเธออ่อนแรงลงอย่างกระทันหัน ร่างบอบบางหยุดยืนและโอนเอ็นไร้เรี่ยวแรง ก่อนที่สติสัมปชัญญะของเธอจะดับลง โชคดีที่พ่อเลี้ยงสังเกตเห็นก่อนจึงรีบโผเข้าประคองเอาไว้ได้ทันก่อนที่เธอจะล้มลง คุณเป็นไงบ้าง เขาพยายามเรียก ค่อยๆประคองให้ลงนั่ง หยิบเอายาดมมาจ่อที่จมูกเชิดสวยนั่น หมวกที่สุดหวงถูกเอามาใช้พัดวี ด้วยเจตนาจะปฐมพยาบาลให้เธอฟื้นสติอยู่ครู่ใหญ่ นั่นมัน ทำไมถึงเหมือน เฮ้ย ไม่ใช่เรื่องแล้ว เขาผงะเมื่อช่วยเธอรวบผม แล้วจะประคองให้เอนตัวนอนราบที่พื้นหญ้าทว่าสายตากลับมองเห็นบางสิ่งที่ผิดปกติที่ซอกคอขาว และด้านหลังใบหูของพิมประภา เพื่อให้แน่ใจยิ่งขึ้น เขาจึงตัดสินใจทำบางสิ่งที่ไม่ควรออกไป เมื่อมองซ้ายมองขวาแล้วเห็นว่าไม่มีใครอยู่ในบริเวณใกล้เคียง พ่อเลี้ยงสูดหายใจลึกแอบดึงคอเสื้อยืดด้านหลังของพิมประภาให้เปิดร่นลงเล็กน้อย ไม่มีคำพูดอะไรหลุดออกจากปากของพ่อเลี้ยง เขามองร่องรอยช้ำเป็นจ้ำเลือดจางๆ แล้วนึกถึงคำพูดในฝันได้อย่างชัดเจน ภรรยาของผมผิวเนียนแบบนี้ ขอฝากรอยไว้นิดนะครับ พิมพ์เจ็บนะคะที่รัก อยู่ๆก็มาขบคอกันอย่างนี้ พิมพ์จะมีสามีเป็นผีดิบดูดเลือดใช่ไหม ไม่ได้การละ แบบนี้ต้องยอมให้พิมพ์ฝากรอยบ้างแล้วสิ